นี่นะครับปืนฉีดน้ำของเราก็จะแรงประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ ล้างรถได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับ Dubai Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำนี่นะครับนี่ผมให้ดูแค่นี้นะครับ ไอที่ผมจะพามาทำนี้มันก็คือปืนฉีดน้ำฉีดโฟมล้างรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำแล้วก็พามาชมดูว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย อุปกรณ์ในการทำก็จะมีนี่นะครับ3ทาง3ทางนะครับขนาด 1/2 1ตัว แล้วก็ บอลวาล์ว1ตัวนะครับ นี่จะเป็น3ทางเกลียวในนะครับ1ตัว แล้วก็จะเป็นจุกอุดท่อนะครับใช้2ตัว แล้วก็จะมีเทปพันเกลียว แล้วก็อันนี้จะเป็น ไอตัวอะแดปเตอร์ต่อ สายยางนะครับจะต่อกับไอตัว3ทางเกลียวในอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้1ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขวด อะไรก็ได้นะครับนี้ผมจะใช้เป็นขวดน้ำหวานนะครับที่ ใช้หมดแล้วแล้วก็จะมีกาวทาท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ ใช้จุกอุดนะครับโดยเจาะรูตรงนี้1จุดนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับเจาะเป็นรูกลมๆครับแล้วก็ เสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงปลาย เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไอตัวบอลวาล์วเนี้ยมาเสียบใส่ ไอตัวท่อตรงนี้นะครับ เราก็จะทากาว บอลวาล์วจะเป็น 3/4 นะครับ ตัวบอลวาล์วตัวนี้ เราก็จะทากาวไปเลย เราก็จะทาข้างในตัวบอลวาล์วด้วยนะครับ แล้วเราก็จะสวมเข้าไปที่ ไอตัวสามทางนะครับ ผมจะเอาไอตัวสามทางนี้ไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็ทากาวอีกนิดนึงเพื่อกันรั่ว ต่อไปเราก็จะใช้สามทางอีกหนึ่งตัวนะครับ มาต่อที่ ตัวบอลวาล์วนะครับ เราก็จะทากาวเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะเสียบไปที่บอลวาล์วเลยนะครับ ทากาวข้างในบอลวาล์วอีกทีนึง เพื่อความแน่นหนานะครับ ประกอบให้สนิทนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะรั่วออกได้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาสามทางอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เจาะรูมาปิดตรงตูดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะ ใช้ตัวอะแดปเตอร์ ต่อสายยางนะครับโดยใช้เทปพันเกลียวนะครับพันไปที่เกลียวนะครับเพื่อกันรั่ว แล้วเราก็จะสวมไปที่ไอ้ตรงสามทางเกลียวในนะครับ ต้องใช้ประแจขันอีกทีนึงครับเพื่อความแน่น เสร็จแล้วก็ เราจะมาต่อไอตัวขวดใส่โฟมกันนะครับโดยผมจะ เอา ไอฝาขวดเนี้ยใส่เข้าไปที่ตัวสามทางนะครับ ขนาดมันจะพอดีกันเลยนะครับ แต่ต้องทากาว ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันรั่ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะรูไอตัวฝาขวดกันนะครับ แต่เราต้องถอดไอตัวพลาสติกสีขาวๆตัวนี้ออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะเจาะ เพื่อที่เวลาเรายังไม่ใช้โฟมไอตัวสีขาวๆตรงนี้มันจะเป็นตัวปิด ไม่ให้โฟมมันไหลออกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ใส่กลับคืนถ้าเราจะใช้เราก็ถอดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะรูกันนะครับ เจาะไปที่ฝา รูไม่ต้องใหญ่มากนะครับ รูก็จะประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะมา เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่ต้องทากาว สักนิดนึง กันมันรั่ว เดี๋ยวเราจะทาไปที่ฝาขวดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำขวด มาสวมในตรงนี้นะครับในตรงสามทางตัวเนี้ย มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ มันก็จะเสียบเข้าไปในลักษณะนี้เลยนะครับ ดันดันให้มันสุดๆนี่นะครับ มันก็จะได้เป็นในลักษณะนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวใส่โฟมล้างรถนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมวิธีการใช้กันนะครับ ว่ามันมีวิธีการใช้ยังไงแล้วมันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย นี่นะครับ โฟมแล้วผมจะใช้เป็นในตัวแชมพูนะครับ ใช้แชมพูในการ ใช้แทนโฟมนะครับ ผมก็จะบีบแชมพูเข้าไปที่ขวดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะนำ ไอตัวสีขาวที่เราแกะออกนะครับ มาปิดไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะไม่ใช้โฟมนะครับ เราจะฉีดน้ำก่อนนะครับ เราก็นำตัวพลาสติกใสๆไอตัวขาวๆตัวนี้มาปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้โฟมไหลออกในขณะที่เราฉีดน้ำนะครับ ถ้าเราฉีดน้ำเสร็จเราถึงจะมาเอาไอตัวขาวๆตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราไปฉีดน้ำกันก่อนเลย เราก็จะใส่ขวดกลับไปที่เดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปลองฉีดน้ำกันดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ต่อสายยางเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำให้ดูนะครับ ว่า ไอตัวปืนฉีดน้ำไอตัวนี้ที่เราทำกันมาเนี่ย มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ ผมจะลองเปิดน้ำให้ดู นี่นะครับปืนฉีดน้ำของเราก็จะแรงประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ ล้างรถได้นะครับ ความแรงของมันก็ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาลองฉีดโฟมนะครับแต่ผมจะแกะตัวขาวๆนี้ออกนะครับ เมื่อเราแกะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำขวดกลับมาใส่ไว้ที่เดิมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเป็นฟองแล้วนะครับ นี่ฟองมันก็จะออกมา นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปถูรถนะครับ ตัวฉีดโฟมนะครับ ก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับ ปืนฉีดน้ำล้างรถนะครับ เห็นไหมครับ โฟมก็จะออกมาประมาณนี้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ